ผมเชื่อว่าผมเนี่ยจะต้องลอยขึ้นไปได้เหมือนกันฮะแล้วก็ไปชนกับมันเชื่อว่าแสงเลเซอร์มันเนี่ยน่าจะไม่โดนผมครับมานี่ไงลอยขึ้นไป กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม Cats กันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยห่างหายจากเกมนี้ไปนานไม่ใช่อะไรฮะ ฟาร์มหาของอยู่เนี่ยแม่งสู้เขาไม่ได้เลยฮะดูครับนี่คือของที่ผมได้ไปตามหามาครับนี่ฮะ นี่คือ อ่าตัวถังใหม่ของเรานะที่มีสามดาวและบวก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ damage ถ้าเราใส่ base ฮะและก็นี่ครับ base ที่เราเนี่ยบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่กับ border ฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะติด stage นี้นานไปแล้วผมว่า เดี๋ยวผมจะมาตีบวกเจ้าสิ่งนี้ฮะเพื่อที่จะทำการอัปเกรดข้ามไปในขั้นต่อไปมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย ผมจะทำการผ่าน stage นี้ได้หรือไม่อย่างแรกฮะ เราแบบ ระเบิดรถคันเดิมเราทิ้งก่อนนะอ่าคันนี้ไม่เอาแล้วโอ้ไร้สาระ นี่เลยนี่เลยโยนทิ้งให้หมดนี่ฮะนี่มันรถเปื่อยๆสติกเกอร์ถอดด้วยเอ้ยอ้าวค้างเอาใหม่ อ่าเราถอดทิ้งหมดแล้วครับคราวนี้เนี่ยเรามาอัปเกรดรถคันใหม่ของเรากันเมื่อกี้เนี่ยเราโยนอะไรทิ้งไปบ้างวะ นี่อันนี้ครับ damage บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับอันนี้เนี่ยบวกเลือดกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเลือกเอาเป็นบวกเลือดดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของสองชิ้นของผมเนี่ยอันนี้บวก damage แล้วและตัวถังก็บวก damage อีกฮะ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยรถผมเจ๋งพอสมควรแล้วถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยตีบวกเจ้านี่ครับ รถเราจะต้องโหดมากแน่ๆแล้วก็ล้อฮะ โยนล้อพวกนี้ทิ้งไปก่อนเราไปเอาล้อที่เราโยนของเดิมออกมาก่อนครับเพราะเราเนี่ยบวกมันไว้เยอะฮะผมว่ามันน่าจะเจ๋งพอสมควรนี่ฮะ และก็นี่ฮะ booster ด้านหลังของเราเนี่ยที่บวกเลือดมาถึง หนึ่งหมื่น กว่า อันนี้เนี่ยมี สองหมื่น ผมว่าเราเอามาอัปเกรดอันนี้ดีกว่าฮะอย่างแรกครับที่เราจะต้องทำก็คือ อัปเกรดตัวถังมันก่อนฮะตอนนี้เรามีตังอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปด มา เริ่มลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ย ผมว่าตัวถังจริงๆเนี่ยเลือดมันเยอะพอแล้วแสนห้าผมมาอัพนี่ดีกว่าครับ อ่า นี่แหละของจริงวันนี้แหละข้าจะชิงอันดับหนึ่งกลับคืนมาให้ได้นี่ฮะเดี๋ยวผมบวกเจ้านี่อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ฮะอันนี้เราไม่ใช้แล้วนี่ไงบวกไปเลย เป็นไง <laughs> เดี๋ยวแกจะได้เห็นความโหดของข้าเอาละ เรามาอัปเกรดเจ้าตัว อาวุธของเรากันก่อนนะฮะ สองดาวไม่ใช้กันแล้ว อุ้ยอันนี้เลเวลเจ็ด โหเอาอันนี้ที่เราไปบวกกับเซิร์ฟเวอร์ที่เราลงทุนไปอย่างศูนย์เปล่าครับช่างมันข้าไม่สนใจมันละนี่ฮะเรามาบวก เอาเลื่อยมาบวกดีกว่าครับเลื่อยเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ฮะ โยนมันเข้าไปนี่ด้วยนี่ไม่ได้ใช้โอ้โยนอย่างเดียวฮะ เรียกว่าไม่สนใจกันเลยครับว่าจะเหลือตังค์แค่ไหนใส่ได้เราใส่ เอ้ยอันนี้อันนี้ใส่ได้ไหม ถ้ามันใช้แค่อันนี้เนี่ยถ้าอันนี้มันใช้แค่ห้านะผมจะเอาใส่ แทนอันนี้แล้วนี่เนี่ยจะแบบโคตรอภิมหาปลัยบวก damage กันเลยทีเดียว อันนี้บวกหมื่นหนึ่ง อันนี้เนี่ย หมื่นหกยังไม่เต็มไม่เป็นไรข้ามเก็บไว้ก่อนครับเผื่อในอนาคตเราได้ใช้ฮะบวกพรุ่งนี้ไปก่อน เลเวลสิบแล้วครับตอนนี้ damage เรียกว่าพุ่งพรวดพุ่งพรวดนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันจะแค่นั้นไม่ได้ มีอันไหนบวกได้อีกบ้างโยนเข้าไปฮะ เลเวลสิบเอ็ดแล้วครับเต็มแล้วฮะคราวนี้เนี่ยหลังจากที่เต็มครับเราควรจะทำการบวก damage ด้วยเจ้านี่ครับ กล่องพิฆาตฮะ เฮ้ยกล่องนี้บวก สองพัน นะ อันนี้ หกพัน เอาละเราเอากล่องนี้บวกครับ stack ที่หนึ่ง stack ที่สองโอ้ damage เรา ห้าหมื่น แล้วครับคุณผู้ชมฮะ ผมเชื่อว่าเราจะต้องโหดมากๆแน่เลย stack ที่สามดีไหม เก็บไว้ก่อนดีกว่า อ่าเราไปอัปเกรดตัวถังรถเราบ้างฮะ เมื่อกี้เนี่ยอัพไปเท่าไหร่วะ อัพไปครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย โอ้สองดาวเราไม่ใช้ละเจ็ด part เสียดายยังเลย เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าควรอัพไหม เอาไว้ก่อนฮะนี่ฮะโยนนี่ก่อน อ่าหนึ่งดาวเราไม่ใช้ หนึ่งดาวเราไม่ใช้เรายิง ทำไมรู้สึกมันบวกน้อยจังวะฮะ ฮึบโยนเข้าไปฮะโยนเข้าไปฮะ หนึ่งดาวเราไม่ใช้ครับ อันนี้อันไหนบวก border บ้างมีไหมไม่มีแย่มากแย่มากเอาละต่อไปแค่อันนี้ไหนตัวถังรถเราเวลอะไรแล้วเนี่ยเวลเจ็ดอีกอันเดียวเวลแปดนะ โอเคครับเวลแปดกับเลือดแสนเจ็ดโอเคถือว่าน่าสนใจและเรามาอัพอันนี้ครับ บวก สองพัน อ่ะลงทุนไปเลย อ่าเวลสี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยอันนี้เอาตังค์หมดครับคุณผู้ชมฮะ ไม่เป็นไร ในเมื่อข้ามีของเยอะข้าขายเอาละขายไปฮะ เลเวลต่อไป up แล้ว เลเวลห้าครับตอนนี้ฮะเรียกว่า น่าจะรวยอู้ฟู่กันน่าดูเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยตังเราหมดแล้ว จากที่เรา up ไปเนี่ยเราจะสามารถต่อกรได้สักกี่คันเอาล่ะด้วยเลือดของเราเนี่ยเท่าไหร่วะลืมเอาเป็นว่าเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับตอนแรกเนี่ยเราชนะไว้แค่ห้า มาค่ะมาแก้แค้นเลือดแสนแปดกับ damage ห้าหมื่นเรียบร้อยครับเสร็จไปละหนึ่งคันมากันนี่นี่นี่สองทีดับครับคุณผู้ชมฮะ damage ค่าห้าหมื่นนะเว้ยนี่ไงเรียบร้อยครับ โอ้ damage มันเยอะนะแต่เลือดมันน้อยเสร็จเราคันนี้เสร็จเราเสร็จไหมเสร็จฮะ เอาเรื่องฮะบอกเลยว่าผมน่าจะต้องผ่านไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันยิงฟรีอย่างนี้ผมน่าจะดับดิ้นครับหนึ่งทีเรียบร้อยครับ เราแพ้คันนี้ฮะเลือดเขาน้อยกว่าเราฮะแต่ damage เขานี่ถือว่ากินเราฟรีครับ เฮ้ยชนะรัวๆฮะเรียกว่าตอนนี้เพิ่งแพ้ไปคันเดียวเอง เฮ้ แกต้องแพ้ค่ะขออีกทีเดียวโอ้ยมันยิงด้านหลังด้วยมันอย่าอย่าล้มไอ้ยล้มทำไมอีกโอ้ยเกือบไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เรียกว่าคุ้มค่าที่เราบวกเฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหโคตรแรงฮะ damage เมื่อกี้มันแสนหนึ่ง แสนหนึ่งไม่พอฮะเป็นแสงเลเซอร์นี่เรียกว่า โคตรอภิมหาปลัยแรงเลยคูณสองคูณสามครับ เอาละมา บวกมันโอ้โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเลือดมันก็น้อยนะอ๋อ damage เราโดนแค่อันเดียวครับปกติเราชนะนะเนี่ยคันเนี้ยนี่ฟันมันฟาดมันเรียบร้อยฮะ สิบสามแมตช์ชนะสิบถือว่าเป็นโจทย์ที่ใช้ได้ฮะ บิ๊กป้าป้าบิ๊กป้าป้า ยอมแพ้ค่ะเถอะนี่ฮะผมมองเลยว่าคันนี้เนี่ยเราชนะแน่นอนครับผมเชื่อว่าเราน่าจะติดอันดับหนึ่งในสามฮะ ฮ่า เรียบร้อยฮะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยติดอันดับมาเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งในสามครับอยู่อันดับที่สองครับเราแพ้คันนี้ฮะ คันที่ดูแล้วรู้สึกว่าแพ้แน่นอนไม่รู้จะชนะยังไงครับดู damage เขาครับ แสนสองห้าเก้า โอ้โห เยอะมากครับแต่ เลือดเขาน้อยฮะ เขาเนี่ยใช้ step ในการกระโจนไปข้างหลังและลอยขึ้นไปใช่ไหมผมรู้แล้วว่าผมจะจัดการเขายังไงในเมื่อมันลอยเราก็ต้องลอยชนกับมันผมยอมลดเลือดตัวเองครับเพื่อไปต่อสู้กับรถคันเมื่อกี้ฮะผมเชื่อว่าผมเนี่ยจะต้องลอยขึ้นไปได้เหมือนกันฮะแล้วก็ไปชนกับมันเชื่อว่าแสงเลเซอร์มันเนี่ยน่าจะไม่โดนผมครับมานี่ไงลอยขึ้นไป หลังจากที่ผ่านการทดลองแล้วทำให้ผมมีความคิดว่าเออ เราไม่น่าจะสู้เขาได้ฮะ ฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเราควรจะ หาวิธีการต่อสู้แบบอื่นครับด้วยการที่เราเนี่ย เอ่อ สู้ไม่ได้เว้ย ถ้าสมมุติว่าจากการคำนวณของผมเนี่ย damage เขาแสนสองใช่ไหมด้วยพลังของแสงเลเซอร์เนี่ยนะฮะ damage จะคูณถึงสามเท่าฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะต่อกรกับเขาได้เนี่ยเลือดผมจะต้องมีประมาณ สามแสนหก ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้เลือดเรามีอยู่ไม่ถึง สองแสน นี่มันแย่มากเลย แต่เมื่อกี้เนี่ยถ้าผมเนี่ยได้โจมตีเขาแค่ทีเดียวฮะเขาตายครับแต่โจมตีไม่โดนครับเรียกว่ามันเป็น step นี้มัน โหดร้ายมากเราไม่สามารถต่อกรกับเขาได้ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูคันอื่นดีกว่าฮะเราจะสู้ใครได้บ้างเอาละครับเจ้ามิกหนึ่งสองสามเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยเขาไปข้างหน้าและเราเนี่ยนอนหงายแข็งอยู่ข้างหลังฮะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถโจมตีเขาได้ครับคราวนี้เนี่ย ผมเปลี่ยนล้อด้านหลังมาฮะหวังว่าน่าจะแตะตัวเขาได้สักหน่อยหนึ่งวะมาลุยหนึ่งทีสองที นี่ถ้าข้าหงายท้องเงี้ยยังไงข้าก็ตายเปียง เปียง มันต้องมีวิธีสิ นี่จริงๆเจ้าที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ มันชนะสิบสี่ครั้งเนี่ยมันควรจะผ่าน stage ไปเลยไม่รู้ว่ามันแพ้ใครอีอย่าให้รู้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราหาวิธีดีกว่า หรือว่ามันแพ้ missile ด้านหลังวะ อืมช่างมันเอาไว้ก่อนเราอย่าไปสู้กับมันนะเราเอาเจ้ามิกเนี่ยให้ลงก่อนนะคุณผู้ชมครับการจัดการกับเจ้าวิกเนี่ยผมมองว่าเราเนี่ยควรจะเปลี่ยนที่ล้อฮะ ถ้าสมมุติว่าล้อเราเปลี่ยนเนี่ยให้มันเอ่อตื้นๆเนี่ยนะ ผมว่าเราอาจจะชนะครับนี่ฮะแบบนี้ครับทำให้ตัวถังรถเราเนี่ยหนักขึ้นและไม่ลอยข้ามเขาไปฮะเราจะได้ต่อสู้กับเขาอย่างซึ่งซึ่งหน้ามา เอาละเจ้ามิกหนึ่งสองสามแกต้องแพ้ข้าเข้าใจไหมมันคือบทข้าสคริปต์ให้แกแล้วข้าสั่งให้แกแพ้เอาล่ะลุยกันดีกว่า นี่ครับเราไม่ข้ามฮะเราข้ามครับอ้าว เรียกว่าเกือบแล้วฮะอีกนิดเดียวครับถ้าเราได้ตีอีกสองทีเนี่ย อืม ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ลดหนักไปอีกฮะ เจ้ามิกหนึ่งสองสามแกยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีลุยหนึ่งที มันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น แย่กว่าเดิมอีกครับ มาเจ้ามิกหนึ่งสองสามคราวนี้แหละแกต้องแพ้ข้าอย่างแน่นอนลุย นี่ฮะ ยังจะข้ามอีกครับแต่คราวนี้เนี่ยเราไม่หงายท้องครับเราบุกทะลุเข้าไป คราวนี้เนี่ยข้าจะต้องชนะแกให้จงได้เอาละลุย นี่ครับนี่ฮะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไปให้เขายิงแท้ๆ เอาละเจ้ามิกหนึ่งสองสาม วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้านี่แกตาบอดด้วยใช่ไหมเนี่ยฮะเอาละลุย นี่ครับชนเข้าไปเต็มๆฮะแล้วก็ ไม่เล่นแล้วยอม ยอมก็ได้ฮะ เอาละยังไงก็ตามข้าขอฝากความแค้นพวกแกไว้ก่อนละกันเจ้าสองตัวเจ้ามิกหนึ่งสองสามแล้วก็ปู้จีเจ๋านะฮะเอาเป็นว่าอ่านชื่อไม่ออกครับช่างมันฮะแต่ผมเชื่อมั่นว่านะฮะผมน่าจะผ่าน stage ที่ยี่สิบสามไป stage สุดท้ายได้ในเร็วๆนี้ครับเพราะว่านี่ครับเพราะว่าเหลืออีกแค่สิบเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นเองพูดง่ายว่าหลับไปตื่นหนึ่งนะฮะตื่นมา ครบวันปุ๊บเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มีใครมาล้มผมลงได้เนี่ยนะผมก็น่าจะผ่านในอันดับที่หนึ่งในหกนี้แน่นอนฮะ แต่ แค่นี้ผมยังไม่พอใจหรอกถึงแม้ว่าเราจะชนะมาเยอะแล้วก็ตามนี่ลงทุนไปสองล้านแล้วก็ อัปเกรดรถใหม่จริงๆเนี่ย damage เราเพิ่มได้อีกครับเพราะว่าเหลือเราลงการพนันให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มเมื่อเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มเนี่ย damage เราก็จะเพิ่มขึ้นและเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่ม damage ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เพิ่งมีสิบหกครับ อันนี้ก็เพิ่มได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีสี่สิบสี่ครับฉะนั้นเนี่ย damage ผมไม่อยู่อยู่ที่ ห้าหมื่น แน่นอนฮะผมว่าน่าจะถึง หกหมื่น นะ ในเร็วๆนี้แต่ใน part นี้เนี่ย ยังไม่พอผมขอเก็บกล่องเพิ่มอีกสักหนึ่ง สอง สองกล่องก็แล้วกันตอนนี้ stack กล่องไม่มีเลยเราควรจะเก็บแบบ ฮารุโหดกันนิดหนึ่งเอาละคู่แรกผมเชื่อว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลของผมเนี่ยผมนี่แน่นปึกเลยชนะแน่นอนเลือดเขาแค่ แปดหมื่น เราตีเขาแค่สองครั้งเขาต้องตายไป หนึ่งทีสองที เรียบร้อยเออ ศูนย์สี่ศูนย์อะไรสักอย่างนะฮะจำชื่อไม่ได้ครับ ศพแรกผ่านไปศพสองกำลังตามมาเฮ้ย สี่หมื่นแปด ห้าหมื่นห้า สามสิบห้าเฮ้ยเรารอดครับ สู้มันหนึ่งทีสองทีอีกทีเดียว ย้อนกลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้สองนี่ไง เรียบร้อยฮะ สอง stack แล้วครับคุณผู้ชมฮะเอาละครับในคันที่สามนี้ เลือดแสนหก กับ damage สามหมื่นหกเราสู้ได้ลุย หนึ่งทีสองไม่โดนเอ้ยหงายท้องอีกแล้วรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะข้าจะเก็บ stack ให้ครบห้าอย่าเพิ่งระเบิดหนึ่งทีสองทีอีกทีเดียว โอ้เกือบแล้วครับใบเลื่อยนี่เฉียดล้อมากเลยครับไม่งั้นนี่โดนแน่นอนนะฮะสามกล่องแล้วในศพที่สี่นี้อืมดูจากความสามารถเขาแล้วเนี่ย เขาต้องเหมือนไอ้ที่หนึ่งเมื่อกี้แน่ๆครับการติดเทอร์โบส่งหลังไปสองอันเนี่ยจะทำให้รถตีลังการอยสวนขึ้นไปฮะแล้วก็เลเซอร์ ที่จะยิงฟาดลงมาใส่เราครับซึ่งผมมองแล้วว่า damage เขาต่ำครับเราสู้ได้แน่นอนไป เออเอาดิยอมโดนนี่ไงโดนไป ได้แค่นี้งั้นเหรอ นี่คือ step อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการโจมตีแบบสามร้อยหกสิบองศาถ้าใครอยากเอาไปลองไปลองได้นะครับของอีกฝ่ายนะไม่ใช่ของผมนะฮะซึ่งถ้าใครมีรถเนี่ยที่สามารถติดไอพ่นได้สองอันแล้วก็เลเซอร์เนี่ยไปลองดูครับมันจะพอดีมากเลยฮะและครั้งสุดท้ายที่จะทำให้เราเนี่ยได้ stack ที่ห้าครับผมขอวิเคราะห์ศัตรูแป๊บหนึ่ง ผมมองว่าเราเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้ฮะจากการคำนวณของผมเนี่ยเขามี missile ส่งหลังเอ้ยไม่ใช่ missile สองด้านฮะสองอันฮะ ผมว่าเราอาจจะกระโดดตีลังกาข้ามไปแล้วติดครับฉะนั้นเนี่ยเราข้ามไปก่อนครับเพื่อความชัวร์ฮะเราจะเก็บ stack ฮะ คันนี้เนี่ยคุ้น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 ๆเหมือนที่ข้าสู้กับเจ้ามิกเลย ข้ามไปก่อนฮะ เฮ้ยคันนี้ มันเสี่ยงนะ แต่รู้ว่าเสี่ยงเราเนี่ยจึงต้องขอลองลุยนี่ไงหนึ่งทีสองทีสามทีเรียบร้อยฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงตอนนี้ผมได้มงกุฎมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มาแกคือศพสุดท้ายที่จะทำให้ข้าได้กล่องโอ้โหผมมองแล้ว ผมน่าจะสู้ไม่ได้ครับ damage เขาหกหมื่นหกหกสามอ่าหกหนึ่งหกสองสองหกสามสิบแปดเขาตีเราประมาณสามทีเราตีเขาสามถึงสี่เท่าเท่ากันนะฮะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ อันนี้เฮ้ยอันนี้น่าลุ้นอยู่ไป ไม่ข้ามด้วยงานเข้าแล้วฮะงานเข้าแล้วอีกทีเดียว เกือบไปแล้วเจ้าโมล่า ดีมากเจ้าโมล่าที่แกยอมแพ้ให้ข้าเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใน part นี้นะครับหลังจากที่เราเก็บตัวใน stage ที่ยี่สิบสามมาสักพักเนี่ยตอนนี้ฮะเราก็ได้ทะลวงขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะหลังจากที่พ่ายแพ้มาอย่างน่าอเนจอนาถใน part ก่อนๆเรียกว่าสู้ใครไม่ได้เลยคราวนี้เนี่ยเราขึ้นมาเป็นอันดับสองนะครับและผมหวังว่าในอีกสิบเจ็ดชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย เราน่าจะได้ผ่านไปใน stage สุดท้ายกันนะฮะนี่ครับตอนนี้เราอยู่ใน stage ที่ยี่สิบสามฮะอันดับที่สองนะฮะผมหวังว่าในอีกสิบเจ็ดชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะไปถึง part สุดท้ายกันได้ฮะ ใน part สุดท้ายเนี่ยเขาจะมีของห้าดาวให้เราด้วยผมว่าเมื่อผ่านนี้ไปเนี่ย part สุดท้ายเราน่าจะต้องเก็บตัวอีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะแต่ช่างมันและในตอนนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะมีอะไรที่จะแนะนำในการต่อสู้ของผมกับเจ้ารถแสงเลเซอร์สามร้อยหกสิบองศากระโดดตีลังกาถอยหลังคันนั้นเนี่ย ก็สามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับใครนะที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะบายจ้า